เออกะโหลกกะโหลก
ปวดกะโหลก
ร้องไม่ชัดครับปวดกะโหลกเป็นทหารแถวตรง แถว
อะอะไรไอ้นี่มึงเราเวิร์กกันไหนโอ้ยกูเพิ่งเคยเห็น
มีการนับเงินเยาะเย้ย
นี่
กระต่ายเทา
ไอ้นายมึงแต่งตัวเหมือนโสเภณีเถ่าเนาะชีวิตเนาะ รักเมียเราชูเมียเราทนุบำรุงไม่ให้โสมสมเป็นเมียของเรา เราเช้าก็เอาบ่ายก็เอาเย็นก็เอาเราเช้าก็เอาบ่ายก็เอาเย็นก็เอา
พี่เมียน้องเมีย
พี่เมียน้องเมียถ้าไม่เพียเราก็เอา แม่ยาย
แม่ยายใจกล้าแก้ผ้าไอ้กูเอา
ไอ้เว้น มึงร้องอะไรของมึงเสียแถวต้องมึงนั่งทำไม วัตยาขวาหันเฮ้ยยีนาโออีนาเฮ้ยอีไอ เฮ้ย
เออ
อานาอีนาอามานี่อานี่ อีนาอานี่เออมึงอะมานี่ไอ้เว้น
มันนึกไอ้กูแม่ภาษาญี่ปุ่น
เออกูก็นึกว่าจะหมวกอะไรคุมแมงฮอนลูกตาเว้ย
อืม
ภาษาอะไรกันเนี่ย
แถวตรง ทูลฝ่าบาทไปสิ
ทูลฝ่าบาท
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นกูอยากได้ภาษาญี่ปุ่น
มีเรื่องอะไร
เขาบอกวันนี้ดีใจที่ได้มาขึ้นเฝ้าฝ่าบาท วันนี้บอกว่าพาพลทหารมากันเยอะแยะ อะไรนะครับ อีกรอบครับผม
อะไรเหรอ
มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรครับผม
มันบอกว่าเมื่อไรจะใช้หนี้สักทีวะ
อ๋อ
ให้เรานั่งคุกเข่าเกียมเคารพเจ้าสักทีวะ
ใครบอกคุกเขา พลทหารเรือนจำเขา
อะไรเลือนจำเข่า
คุกเข่า
พวกแกนี่ไม่รู้จักภาษาเห็นเจ้ามาสมควรทำยังไง
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโดยเกล้าโดยกระหม่อมตัวแทนปุ๋ยซีเมนตาเสือถวายบังคม
อ้าว เฮ้ยทหาร
เนี่ยเวลาขึ้นเฝ้าเจ้าในตามกูไอ้มืดพนมมือ
พนมมือ
พนมมือ
พนมมือตามเขา ถอนหายใจยาวเหมือนสั่งเสียเลยอีเวน
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
เดี๋ยว เจ้าเมืองไม่ใช่เจ้าอาวาสไอ้เวร มึงนี่เมายากันยุงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เวร
กูนั่งเป็นสังกระจายแค่เลย
กราบบาทถวายบังคมพระยาค่ะก็หม่อมฉัดหักขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ท่านพี่พญาฉัตรหักในตอนนี้ข้าพเจ้าฉัตรทองเนี่ยร้อนรุ่มกุ้มใจเหลือเกิน ผู้หญิงทั่วไปปกติแล้ว9 เดือนเนี่ยต้องได้คลอดออกมาแล้วแต่ตอนนี้มเหสีทั้งสองพระองค์ของข้าพเจ้าเนี่ยยังไม่มีวี่แววที่จะคลอดเลย
เอถ้าตั้งครรภ์นานถึงขนาดนั้นก็ได้ถึงเวลาคลอดแล้วนะพะยะค่ะ
ก็นั่นน่ะสิฉันก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะอย่างน้อยฉันธนาเนี่ยก็เป็นน้องสาวแท้ๆของท่านพญาฉัตรหัก
พะยะค่ะ
ยิ้มแป้นเชียวพระคุณ
หม่อมฉันก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าราณีของพระองค์ท่านฝ่ายขวาองค์หญิงละอองสุวรรณนั้นจะขอดมาเป็นราชบุตรหรือราชธิดาพระเจ้าค่ะ
คอด
ทูลผู้เจ้าค่ะตอนนี้องค์หญิงละอองสุวรรณปวดพระคันอย่างคักพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
คุณพระช่วย
พระไม่ช่วยหรอกพระรับหมดแล้ว
ละอองสุวรรณมเหสีฝ่ายขวาของข้าพเจ้าตอนนี้
นั่นดิ
ปวดพระครรภ์ใกล้จะคลอดเพราะฉันจะอยู่ช้าพวกเรารีบเดินทางไปที่ตำหนักชั้นใน
พะยะค่ะรีบเดินทางไปดูพะยะค่ะ
ผู้เจ้าค่ะแถวตรงซ้ายหัน
บ้าบ้าจะได้รู้แล้วโว้ย
ซ้ายขวาซ้าย
หญิงชายอยากรู้เหลือเกิน
เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรครับช่วงนี้ ขอชมสมเกียรติครับพบสัมผัสกับ นางเอกเสียงอมตะงามตาเมืองทองครับ ออกรับบทบาทเป็นอะไรติดตามชมช่วยเชียร์กราบขอบคุณมิตรรักนักชมที่ ยังรักและเอ็นดูทีมงานดอกไม้มิ่งเมืองครับ ติดตามมาด้วย น้องหนูนาพาโชคครับ
ยิ่งทรงทัน ขวัญประเทศ เสวยนิเวศเวียงวัง มีจิตไมตรี เป็นที่ตั้ง ศักดิ์ศรีสว่างสวัย ไม่มืดมน พลเมือง มีความรุ่งเรือง ทั่วราช อบอุ้มคุ้มครอง ไม่คงขัดสร้างแต่ประวัติ ดีไว้ ไม่ปล่อยให้ ยาย คอยช่วยพยุง ทั่วราชเรื่องรุ่งวิไล ภายในตำหนักแห่งนี้ หญิงให้สำนักอยู่แล้วว่าลองสุวรรณ
ได้ข่าวว่ามเหสีละอองสุวรรณฝ่ายขวาของข้าพเจ้าเนี่ยตอนนี้ ปวดพระครรภ์อย่างหนัก
พระองค์ท่านต้องเข้าไปดูเถิดพะยะค่ะป่าชนี้จะเป็นอาการอย่างไรไม่รู้
ครับ ทูลเชิญฝ่าบาท
นางสนม
ละอองสุวรรณ
ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีเลย
เป็นยังไงบ้างละอองสุวรรณ ไหวไหมเนี่ย
เจ้าพี่
หมอหลวง
ผมจะรู้สึกปวดท้องเหลือเกินไหมคะ
หมอหลวงอยู่ไหนเนี่ย
หมอ หมอ
หมอหลวงจ๋า
อ้าวเขาเรียกหมอหลวงปอบหลวงมายังไง
หมอหลวง
โอ้นี่หมอเหรอ
จ้า
โอ้ยหมออะไรหัวล้านถึงเลิก
เอ้ยเขาเรียกว่าหัวงัวเลีย
มีผัวแล้วผัวชื่อแมว
โอ้โหมีผัวแล้ว
นี่
ชมเอ
หมอหล่วงใช่ไหมเนี่ย
ยชมงามอารามแท้ควายตะลึง
แหลตะเหลือง
เหรอ
สวยจริงๆ
ไหนคนไหนคะ
แพทย์นี่ใช่แพทย์สยามไหม
เพศสนะเพศ
แพทย์พดุงครรภ์เหรอ
นี่เจ้าพี่
นี่หมอหลวง
หมอหลวง หมอหลวงหรือว่าหมอตอนควายเนี่ย
หมอหลวง
ลองให้หมอตรวจพระครรภ์ดูก่อนพะยะค่ะหมอดูซิว่ามดลูกเปิดหรือยัง
ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้เลยคะ
จ้าแป๊บนึงเดี๋ยวให้หมอฉีดยาจักหน่อยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
อีแม่เจ้า
ฉันหายเจ็บแล้ว
อ๋อหมอ
ไม่ไหวแล้วฉันหายเจ็บแล้ว
เอาหญิงแป๊บหนึ่งเด้อ
ทำไม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้ฉันตรวจขันดูก่อนว่าหัวเด็กมันโผล่อ่ะ
งั้น
เฮ้ยไปกัดเล็บ
โอ้โห
เอ้ยทำไมมันไม่ค่อยชัด
โอ้โห
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมันไม่ชัด
หมอ
ไอ้แป้น
มึง
มึงโอ้โหเดี๋ยวก็เด็กกัดจมูกพอดี
โอ้โหโอ้นี่ก็พูดซะเห็นภาพ
เดี๋ยวองค์หญิงแป๊บหนึ่งองค์หญิง
ฮะ
ไอ้มืดไปเอามีดมา
ทำไม
มาไปเอามีด
จ้า
จะทำอะไรเนี่ย
เราต้องเอาโกนขนออก เดี๋ยวเด็กมัน
ลามก
เดี๋ยวเถียงหมอหมอเรียนมา
อย่าเถียงหมอดิ
โอ้โห โอ้โห
โอ๊ย
ดึงสลิงด้วยไอ้จะไปบอกนะมึงเป็นหมออยู่โรงพยาบาลด่านขุนทดเนี่ยโอ้โห
โอ้ย
ฉันหายเจ็บหมอ
หมอ
แหมสลิงมึงแรงนะ
ย ากันยาจ่ายนี่
หม
จ้าโอหญิง
อฉีดทำไมเนี่ย
ต้องฉีดแก้ปวดจ้าแป๊บหนึ่งเด้อ
หมอจับชีพจรดูแล้วใช่ไหมจ้าหมอ
มันจะไม่ปวดใจแล้วหมอ
คนป่วยไม่มีโรคแทรกซ้อนใช่ไหมหมอโอ้โห ไอ้หมอ
เฮ้ย ไอ้จังไร
โอ้ยรับหูรับตา
ไอ้คุณหมอ
มึงก็ให้ องค์หญิงสมพนอนก่อนมึงค่อยส่งพระฉีด
หมอบ้า โอ้ โห
เอา
มาโกนขนก่อนเอาหญิง
โอ้โห
เฮ้ย ไอ้นี่
แต่ก็เป็นบาดทะยักตายดูสิ
โอ้ยองค์หญิงทรงพระอินทร์หมดแล้ว
เนี่ยอย่าเถียงหมอดิ อย่าเถียงหมอเดี๋ยวเด็กไม่ออกสักที
นี่อะไรครับหมอ
หมอทำไมเนี่ย
อันนี้คือมีดหมอ
มีดหมอ
เอามาทำอะไรเนี่ยหมอ
นี่อย่าบอกนะโรงพยาบาลด่านขุนทดใช่เล่มนี่โกน
ไม่หมอไปพึ่งไปเอากับเขามา
อ๋อ
พี่ซับแกให้พี่ซับ
อ๋อมึงไปโอ้พี่ซับอีกแล้ว
พี่ซับปะเหลือ
ไอ้แม่ เขาว่าผ่าตัดไปจะหั่นศพ
นี่ช่วยหน่อยสิ
จ้าจ้าเดี๋ยวองค์หญิงจะเดี๋ยวออกของแกเอง
เดี๋ยวต้องจับหลักต้องมีหลักนะเป็นหลักหน่อย
เจ็บปวดรวดร้าว
องค์หญิงส่ งพระกำลึง ส่งพระกำลึง ส่งพระดึง
เข้าดวงจิต
ส่งพระดึงเลยองค์หญิง
อยากจะรู้เหลือเกินว่า
เพียงชีวิ
ภายใต้พระคันนั้น
ต แท บจะขาด
ราชบุตรราชธิดา
ไหวไหมเนี่ย
เรามาลุ้นกัน
ไหวไหว
ลองตัดใจ ปากก็เพิ่ม อ่อนวอน
โอ้
เงยขอพรพระ รัตนะ ทั้งสาม ด้วยความหมาย
ร้อน
บุญกุศล ที่เคยได้สร้าง
บนคางจะได้ไม่ออกสักที
แต่ปางใด ขอจงได้เอ็นดู
แม่นางข้าหลวงดูเลยสิ
องค์หญิง
นวดหน่อย
ส่งพระนอน ส่งพระหายใจลึกๆองค์หญิงองค์หญิงทรงมีพระลมเบ่งหรือเปล่าไม่รู้
น้อง เจ้าพี่
องค์หญิง องค์หญิง
ไม่ไหวแล้ว
องค์หญิงเป็นยังไงพี่เจ้าค่ะองค์หญิงเบ่งพี่ค่ะ
ลองสวรรค์
ฮะ
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยน้ำคำแตกดังเป๊ะเลย
ถูกยิงขนาคอ
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ฟ้าร้อง
หมด
อึกกระทึกคึกโคมขนาดเนี้ย
องค์หญิงใครเขาเคยแม่คอดเสียงดังแปะ
องค์หญิงทรงพระโคตรแล้ว
คอดหาอะไรที่แปะเสียงเหมาะโต๊ด
เอ้า แม่นางสนม
ไหนอะ
ไหนอะ
ไหนล่ะ
อ๋อ
ไหนเล่า
ไหน แล้ว
ลูกของฉันอยู่ไหน
ฮะ หามาตั้งนาน
ไม่เหรอ
นาราธิวาสไอ้ไข่ไอ้ไข่อยู่เนี่ย ไอ้ไข่
ไม่ใช่
ฮะ
มันใช่กันไหนหาฟัด มึงกันเนาะ
กูดู
พ่อท่านพยาค่ะนี่ไม่รายการพยาค่ะ
เฮ้ย ไอ้ไข่
โจโจ องค์หญิงละออง สุวรรณทรงคลอดออกมาเป็นใคร
อ๋อ
พายุเคย
หม่อมฉันคลอดลูกเป็นเคย ลูกไป
องค์หญิง